เล่าให้ฟังเลย อันนี้พูดจริง
ค่ะ
ๆ เลยว่ากินมา สิบ ปีสำหรับเบญจออยนะครับ
เนี่ย
ตัวนี้คือตัวที่ผมกินแล้วบอกเลยว่า happy มาก ตื่นเช้ามานี่พุงแฟบ
อืม
เฮ้ย ปกติแล้วเวลาเรานอนตื่นมาท้องมันจะอืดท้องมันจะอะไรอันนี้แบบท้องแฟบลมสบาย
ใช่ครับ
หมายความว่าไม่อืด
อ่า
อืม
และในระหว่างวันเนี่ยนะฮะช่วยอะไรช่วยให้สดชื่นเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันดีดตลอดเวลา
อืม ใช่
เหมือนเหมือนเราเอ้ยไปใบอะไรมาหรือเปล่า
พลังตลอดเวลา
ไม่เลยเบญจออยล์ซีเคอร์มินนี่เลยครับสดชื่นทั้งในยามหลับและยามตื่น
ค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณแม่คุณพ่อครับอย่าปล่อยไว้นะสุขภาพมันไม่ใช่เรื่องที่ล้อเล่นนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ดูแลกันตั้งแต่วันนี้เขาการันตีด้วยแบรนด์แล้วก็ด้วยหน้าของพี่
คือด้วยด้วยสุขภาพด้วยสุขภาพคือจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาเคยมาหมดแล้วล่ะคนวัยเรานะ
ใช่ ครับ
วัยเราไม่ใช่เนี่ยนี่น้อง อันนี้น้องนะ
ครับพี่ แหม
คือวัยพี่เนี่ย
อืม
ค่ะ
พอเลยเลขสี่มาเนี่ยรู้เลยว่ามันไปแบบปึ๊ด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 ลงเร็วมาก ยิ่งไม่ดูแลยิ่งไปเร็ว แล้วเคยเจอคุณหมอบอกว่าระวังนะ หลัง หกสิบ ไปเร็วกว่าอีก
อืม
ก็เลยรีบดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนอายุ สี่สิบเก้า มาเจอเบญจออย
ค่ะ
ไอ้ที่เคยตรวจร่างกายแล้วมีคอเลสเตอรอล มีไอ้พวกไตรกลีเซอไรด์นะครับข้อเข่าเจ็บ
ค่ะ
นอนหลับไม่สนิท ตื่นมากลางดึก มีน้ำตาลเกิน
ครับ
เดี๋ยวนี้แข็งแรงมากทุกอย่างปกติมาก
การันตีโดยพี่ชมพูไม่ใช่แต่แค่พี่ภูนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ลูกค้าทั่วประเทศเลยในตอนนี้นะครับต่างชื่นชอบในเบญจออยของเรา
ใช่
ค่ะ
ก็เลย
อันนี้พี่ยืนยันเพราะว่าเวลาพี่ไปร้องเพลง หรือว่าไปงานอะไรก็แล้วแต่เจอไปเดินห้าง
ครับ
เจอ เอฟ ซี มาเขาจะเข้ามาขอถ่ายรูปถ่ายรูปปั๊บแล้วก็จะมาแบบว่าอุ๊ยเนี่ยทานเบญจออยนะ
จับมือ อืม
ของคุณชมพูนะอ๋อของผมแล้วครับขอบคุณมากครับ
คุณพ่อคุณแม่
แล้วดีมากเขาบอกดีมาก
ดีมากดีมาก
ทุกคนดีมาก
ทุกคนที่สั่งไปแล้วนะและโดยเฉพาะแฟนๆนะครับสั่งซื้อกันไปแล้วเนี่ยหลายคนกลับมาสั่งซ้ำกันเพราะด้วยคุณภาพใช่ครับ
สั่งซื้อตลอดสั่งซ้ำตลอดแล้วจะบอกว่าสำหรับท่านที่ยังไม่เคยนะครับยังไม่เคยรับประทาน
ครับ
แต่มีเพื่อนอยู่ในวัยเดียวกัน แล้วที่เคยรับประทานแล้วลองถามเขาดู
อ่า